เอาเนาะเอาเนาะสบายดีไอ้น้องเขาเนาะมื้อนี้รู้สึกว่ามีแสงแดดขึ้นแต่เช้าเลย สภาพไม้เนาะนี่โอเคอ่ะเอามาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้น้ำใสแห้งเนาะเอาใส่โตสีเทาถ้ามันหมายหกเขาก็สิเปลี่ยนใส่ตามสถานการณ์เนาะใส่เหือใส่ขี้เหือตึกเนาะเพราะว่าเฮาย่างตึกบ่ได้ครับมันเป็นเป็นปลาตึบตามนั้นเนาะเป็นตามแคมมันเป็นปลาตึบแล้วเฮาย่างตีบ่ได้เนาะเลยใส่เหืออย่างเดียวนะหมายแบบนี้เนาะอ่ะมาลุ้นเบิ่งนำกันอืมโอ้น้ำหนโอ้ใส่ไงใส่ไงโอ้ยาสีเนาะมัจจุราชสีขาวเนาะโอ้ไซส์บิ๊กบิ๊กตอนนี้อ้วนๆเลยเนาะตื้อเอาโดนเติมเนาะนี่เนาะเข้าเต็มเต็มปากเลยเนาะมัจจุราชสีขาวเออสีเทาเนาะสีเทาโอเคอ่ะฝากติดตามต่อไปมาแล้วอ๋อมัจจุราชสีเทา <laughs> ตัวไซนี่มัจจุราชสีเทาเนาะโอเคมีไซส์น้อยๆไซส์น้อยๆก็กินเนาะก็อยู่เนาะอ่ะติดตามตัวต่อไป ลงใต้กดมาแล้ว ลงใต้แต่กดฟีสปูนโอ้ใหญ่ใหญ่ใส่นี่ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่โอ้โอ้โอ้ลงไปเลยอ๋อใส่นี่ลงคอเลยเนาะเกือบกืนลงไปเลยเนาะสุดยอดสุดยอดใส่นี่โอ้ใส่ใหญ่ๆอ้วนๆติดตามตัวต่อไปอืมโอ้ปลายังคอโอ้กัดอะไรนี่โอ้คอเต็มๆเลยเนาะอ่าพอเด้อพอเด้อโอ้นะมัจจุราชสีเทาเนาะฝากในเด้อเนาะมัจจุราชเขาเนาะส่วนใหญ่กินแล้วเขาจะส่วนใหญ่มันจะอมลงแบบนี้เหมือนเนาะอมลงคอทุกตัวเนาะส่วนใหญ่เนาะอ่ะมัจจุราชสีเทาอ่ะฝากติดตามตัวต่อไปนะ โอ้ ตัวหนึ่ง ถ่ายประทันอีกแล้วเนาะ <laughs> สิงปิดปิดกล้องว่าสิง่ายแล้ว มาพัดไล่มากัด โอเคตัวนี้เป็นสีดำเนาะมัจจุราชสีดำ อ่ะ ส่วนใหญ่เป็นลงคอแบบนี้เนาะเอาใส่มัจจุราชเนาะ โอเคติดตามตอนต่อไปเนาะ